เอา มาทำอะไรตรงนี้อะ ตอนนั้นที่หน้าตึก15ไม่ใช่เหรอ แต่โทรศัพท์อะโทรไปก็ไม่ยอมเปิดเสียง นี่กดโทรจนมือหงิกอยู่แล้วเนี่ย
ดีโทรให้มือมันหงิกไปเลย
โอ้ดูพูดเข้า
ไปไปไปเรียนเถอะเดี๋ยวก็ไปเรียนไม่ทันกันพอดี
เดี๋ยว
ฮะ นี่ก็เรียกซะตกใจเลย
ก็แค่จะบอกว่าไม่ต้องรีบอาจารย์อะเรียกไปบ่าย 2แล้ว
บ่ายสองเลยเหรอ โอ้โหต้อง2 ชั่วโมงอะดิตอนนี้จะไปอยู่ไหนเนี่ยโหอุตส่าห์รีบมา
2 ชั่วโมงอ่ะแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวตลอดแหละแก
เออนี่เดี๋ยวเข้าห้องไปอ่ะ ฉันจะขอนอนสักงีบนะถ้าเกิดอาจารย์มาแล้วปลุกด้วยล่ะ
เออเดี๋ยวเลิกเรียนนะแกช่วยติวให้ฉันหน่อยสิ เฮ้ยแกเห็นปะใครเอาดอกไม้มาวางตรงนี้อีกแล้วอ่ะ
จะบ้าเหรอฉันก็เดินเข้ามาพร้อมแกแล้วล่ะจะเห็นได้ไง
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มี อาทิตย์นี้ก็มีอีกแล้วอ่ะใครวะแกรู้ป่ะ
จะไปรู้เหรอ โอ้โหเดี๋ยวนี้มีแฟนคลับแบบเอาดอกไม้มาให้ด้วยเหรอเนี่ย จะดังใหญ่แล้วนะเราอ่ะ
ดังบ้าเลยพวกโรคจิตมากกว่านะสิ
เอ้ยใจเย็นอย่าไปด่าเขาแบบนั้นเขาอาจจะแอบเอามาให้ด้วยความหวังดีก็ได้
แล้วแกรู้ได้ไง
ก็ไม่รู้ เดาเอา ฉันขอไปนอนก่อนนะ
โอเค
แอบส่งดอกไม้ไปให้ เธอไม่รู้หรอกกับสิ่งดีๆให้เธอ เธอไม่รู้ยังคงปิดบังซ่อนอยู่ เธอไม่ต้องรู้ว่าฉันนั้นเป็นใคร ก็ความคิดถึงมันไป ในทุกๆอย่างก็เพียงต้องการให้เธอ มีสุขเสมอแม้เราไม่ได้พบเจอ อย่าเดาเลยเธอ ว่าฉันนั้นเป็นใคร ฉันอาจเป็นสายฝนเมื่อเธอร้อนใจ อบอุ่นเป็นไฟ เมื่อเธอเหน็บหนาว อาจเป็นดนตรีกล่อมเธอเมื่อเหงา อาจเป็นแสงดาวเมื่อเธอแงนมอง ก็เพียงช่วยรับมันไป ในทุกๆอย่างก็เพียงต้องการให้เธอ มีสุขเสมอแม้เราไม่ได้พบเจอ อย่าเดาเลยเธอ ว่าฉันนั้นเป็นใคร ฉันอาจเป็นสายฝน เมื่อเธอร้อนใจ อบอุ่นเหมือนไฟ เมื่อเธอเหน็บหนาว อาจเป็นดนตรีกล่อมเธอเมื่อเหงา อาจเป็นแสงดาวเมื่อเธอแงนมอง แล้วเมื่อถึงเวลาก็จะรู้ เหตุผลที่ฉันนั้นทำให้เธอไป จะเขียนข้อความหนึ่งไปกับดอกไม้ ให้เธอเรียกฉันว่าสายลมที่หวังดี ฉันอาจเป็นสายฝน เมื่อเธอร้อนใจ อบอุ่นเหมือนไฟ เมื่อเธอเหน็บหนาว อาจเป็นดนตรีกล่อมเธอเมื่อเหงา อาจเป็นแสงดาวเมื่อเธอแงนมอง